สอนให้ถึงจุดหมายในใจ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านเทศให้คณะครูตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง ในวันนั้นท่านบอกว่าหัวมันแล่น หัวแล่นนั้นอย่างหนึ่ง แต่อีกอย่างหนึ่ง คือวันนั้นท่านไม่สบาย แต่คนที่มานั่งฟังตั้งใจฟังมาก เนื่องจากว่าเขาเป็นครูเล็กๆ ไม่ใช่ผู้บริหาร ท่านเลยต้องลงรายละเอียดให้ครบ เพราะโดยวิญญาณครูที่ท่านมี ถ้าคนที่นั่งฟังท่านไม่เข้าใจ ท่านจะไม่หยุด ต้องทำให้คนคนนั้นเข้าใจให้ได้ และเนื่องจากมีเวลาในการอบรมน้อย พอเวลาน้อยก็เข้าไม่ถึงประเด็นที่ต้องการ คณะครูที่มาครั้งนี้เป็นครูสอนเด็กอนุบาล ซึ่งเรื่องสำคัญสำหรับเด็กอนุบาล ก็คือเรื่องห้าห้อง เพราะเป็นพื้นฐานหรือรากฐานของนิสัย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และมีรายละเอียดมาก ท่านก็อยากจะสอนให้เข้าใจได้กระจ่าง แต่มีเวลาให้ท่านอบรมน้อย ท่านบอกว่า เรื่องนี้ไม่สอนไม่ได้ จำเป็นต้องสอน ท่านจึงขอเวลาในช่วงกลางคืนเพิ่ม เพื่อต้องการให้คณะครูได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ หลวงพี่ก็ห่วงท่าน เพราะท่านก็ไม่ค่อยสบายด้วย อีกอย่างก็ห่วงเรื่องหลักสูตร เพราะกระทรวงมอบหมายให้เราดูแลเรื่องการจัดหลักสูตรการอบรม เพราะเชื่อในมาตรฐานของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เรากำหนดไว้เพื่อหลักสูตรนั้นๆ แล้วเรามาปรับเปลี่ยนในการอบรมจริง ความน่าเชื่อถือของหลักสูตรเราจะเสีย แต่พอไปเรียนหลวงพ่อ ท่านก็บอกว่าอย่ากังวลมากเลย เขาจำเป็นต้องได้ ถ้าเขาไม่ได้ตรงนี้ ก็จะยิ่งเสียเวลา ท่านก็เทศอยู่ถึงสองวัน จนเกือบจะรักษาอาการไข้ไม่ไหว ท่านไม่ได้คิดถึงตัวท่านเองเลย